สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วนี่เราก็อยู่กันในเกม Jurassic World นะครับวันนี้เป็นจำนวนเงินที่เรามีตอนนี้อ่ะ400,000จัดไปเป็นสวนไดโนเสาร์ฮะคือแบบโอ้ my god ตั้งไหนดีผมขอเรียนรู้แป๊บนึง โอ้มันสามารถปรับมุมกล้องอย่างนี้ได้โอเคดีตั้งไว้ตรงไหนดีเรา ตรงนี้ไป มีขั้นตอนการสร้างด้วยว่ะไม่ธรรมดานี่ว่ะมีเหมือนเกิดเหตุการณ์อ๋อเป็นทางเข้าทางเข้าโอเคทางเข้าเราจะอ้อมโลกดีไหม <laughs> ผมอยากทำทางเข้าแบบอ้อมโลกเลยอะได้ปะโอ้ไม่ดีกว่างั้นอะเอาแบบตรงๆนี่แหละดีละจะว่าไปเราก็อยากทำอยู่นะ นี่ทำเพื่ออะไรไม่รู้แต่อยากทำต่อไปทำอะไรต่อเอาไดโนเสาร์มาลงใช่ไหมคือนี่เราโอ้โหตัว30,000ไดโนเสาร์ตัวนี้30,000ตัวอื่นเรายังซื้อไม่ได้เราซื้อได้แค่ตัวนี้ ตัวเดียวจัดไป30,000ก็30,000วะจัดมาโอเค โอ้โหเปิดตัวมันแล้วครับ ว่าไงไดโนเสาร์ของเราเฮ้ย มันชื่อว่าอะไรวะตัวนี้ ขอดูชื่อหน่อยสิดูไงตอนนี้ให้มันสอนไปก่อนเราเล่นยังไม่เป็น ต้องซื้อนี่อีก400,000เรา เอาไอ้นี่ไปตั้งไว้ตรงไหนได้บ้างได้ที่เดียวอ่ะเอาไปตรงนี้ก็ตรงนี้ทำทางเดินโอเคอะไรอยู่วะเนี่ย Start mission Start mission ไปแล้วแต่มันไม่มีอะไรขึ้นมาเลยผมว่าผมเจอไอ้ไดโนเสาร์ของเราแล้วนี่ไง ฮัลโหลชื่ออะไรหรอเฮ้ยเราสามารถตั้งชื่อให้มันได้นี่ตั้งชื่อแบบนี้แล้วกัน5คำเดียวจบพอถูกใจไหมชื่อใหม่โอเค อยู่นี่แหละ ตอนนี้ผมกดไปแล้วมันกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้อะ รอดูเสร็จแล้วมันเต็มหลอดแล้วแต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ววะ เพราะนี่คือสิ่งที่เราค้นพบเมื่อกี้ใช่ไหม3อันเนี่ยโอ้โหมียุงด้วยแล้วนี่มันคืออะไร sell sell คืออะไรว่าขายล่ะ ขายแม่งเลย <laughs> โอเคอยากทำ mission นะอยากได้แบบไดโนเสาร์ตัวเท่ๆสักหน่อยไม่มีหรอวะใส่เป็นร้านอาหารไปที่หนึ่งในสวนสัตว์ของเราสวนไดโนเสาร์อะนี่ตั้งแม่งตรงนี้เลย <laughs> ผมสังเกตเห็นสวนสนุก ทางรถไฟอะไรสักอย่างตรงนี้แต่ไปดูกันคืออะไรวะเล่นได้ปะเนี่ย โอ้ my god open อ๋ออันนี้มีเปิดปิดด้วยไปดูไดโนเสาร์ของเรากันได้เป็นไงบ้างสวัสดีเจ้าห้าเห็นไหมมันเรียกชื่อตัวเองด้วย อันนี้คือฮิวเราต้องฮิวให้มันด้วยเหรอต้องให้อาหารอย่างเงี้ยด้วยเหรอเหมือนเลี้ยงอะจะให้ยังไงวะน่าจะต้องไปตรงนี้นะเนี่ย เนี่ยมันน่าจะมีให้ซื้ออาหารหรือเปล่า ไม่มีอะไรเลยในนี้ร้านอาหารของเราเปิดแล้ว Open แต่ก่อนอื่นเลยเราจะไปหาอาหารมาให้มันยังไง จากที่ไหนโอ้มีของมาใหม่ที่เราไปค้นมาขายเลยไหมถ้าเรากดอันนี้ไปมันจะได้กำลังสแกนโอ้รอครับเผื่อเราจะได้ไดโนเสาร์มาเลี้ยงโอเคเสร็จแล้ว มีอะไรเกิดขึ้นไหมแต่เราไปขุดที่อื่นบ้างและกันดูซิมีไดโนเสาร์มาเพิ่มไหมเอ่ยมันไม่เพิ่มว่ะแล้วมันเพื่ออะไรมันสแกนเพื่ออะไรถ้าเราสแกนครั้งหนึ่งเราก็ต้องเสียตังค์ด้วยสแกนได้ไหมสแกนไปเลยละกันเฮ้ยนี่ไงซื้อได้แล้ว หู200,000จัดไปดิครับกำลังฟักไข่ รออีกไอหานั้นไม่มีแล้ว ก็ต้องไปขุดที่ใหม่ เพราะเรายังเหลือที่ขุดอีกเท่าไหร่วะ หมดแล้วนี่หว่า โอ้ยังไม่หมดแผนที่มันใหญ่ขุดฝั่งนี้บ้างสามเขามันชื่ออะไรวะมันเป็นไหนแล้วมันเกิดยังเนี่ย 100% แล้วโอเคปล่อยออกมาเลย เปิดตัว ว้าวอย่างเท่เลยครับ มันกินพืชใช่ไหมไอตัวนี้ในเกม ARK มันกินพืชนะตัวนี้อันนี้ตั้งชื่อว่า55 <laughs> ชื่อโคตรเฟี้ยวเลยโอเคตัวนี้ยังไม่ได้นี่ไงนี่มันมีบอกอยู่นี่ว่านี่กินพืชนี่ก็กินพืชนี่กินเนื้อ สแกนยุงไปดิมันมีอะไรยุงเนี่ยอันนี้เสร็จยังใกล้เสร็จแล้วนี่ว่าจะได้อะไรมาเพิ่มขอให้เป็นไอ คาโนซอรัสของเราโอเค ได้อะไรเอ่ย คาโนซอรัสมีไหมโอ้ไม่มีโอ้เราได้มาอีกหนึ่งสายพันธุ์เป็นสัตว์กินพืชเองเช่นเคย 170,000 จาก3 ล้านใช่ไหมเหลืออยู่ 1.7 ล้านอ๋อเราต้องไปขุดต่อถึงจะได้แบบสิ่งดีๆมาเพิ่ม ตรงนี้แล้วกันไปจุดสีฟ้ามันขุดได้ปะวะอ๋อมันคือจุดที่ขุดไปแล้วนี่วะ งั้นเราก็เหลือ2จุดจะดิ แล้วไอ้พวกที่ยังไม่ปลดล็อกอะคืออะไรขุดได้ทีละครั้งก็น่าเบื่ออยู่นะต้องเปิดร้านแต่เราไม่ได้ตังค์เหมือนจะโอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ยเหมือนมันวิ่งมาซื้อของกันอะ เฮียกูเปิดร้านทีมึงวิ่งมาเป็นฝูงเลยโอ้ขายดีเหมือนกันนะเนี่ยร้านอาหารของเราทำทางเดินเข้ามาก่อนทำแบบไหนได้บ้างกูทำแม่งมั่วเลยทางเดินแค่นี้ก็น่าจะเดินได้แล้วนะเพื่อนนะปล่อยออกมาเลย ว้าวสัตว์กินพืช3ตัว อยากได้กินเนื้อสักตัววะ ไปไปไม่ต้องลีลาตั้งชื่อให้เลยฮ่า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 5 3ครั้งตัวนี้โอเคโอ้เราได้อะไรมาใหม่อีกเนี่ย2อัน อุ้ยนี่ไง2อันพอดีเลยสแกน2อันนี้คือได้เลยไหมเนี่ยไอตัวนี้คาโนซอรัสของเราเสร็จไป1อันสแกนอันที่2ต่อไปเลยดูก่อนมันได้ยังเพราะเราสแกนไปแล้วอันหนึ่งนะนี่ไงได้แล้วโอ้โหตัวละ500,000จัดไปไม่หวั่นปล่อยนี่ออกมาเลยคาโนซอรัสของเราเฮ้ยมันวิ่งหนีว่ะ แต่ไม่กัดกันนะดิมันจะกัดกันไหมเนี่ย เอาเลยคาโนโหไม่หัวหรอวะ นี่ไง แสบแก้วหูกันเลยทีเดียวพอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งไล่แดกเขาแล้วอย่าพึ่งหยุดถ้ามึงกัดเพื่อนมึงนะกูฆ่ามึงเลยนะไม่กว่าจะได้มามันแพงเอามึงกินน้ำเป็นด้วยหรอโอ้โหกูว่าแล้วแม่งกัดกันตายมาเราได้ของอะไรมาใหม่ ก็เหมือนเดิมนี่หว่ามันหมดแล้วอ่ะ มันมีแค่นี้อ่ะไดโนเสาร์อ่ะไม่มีที่ให้ขุดแล้วด้วยมันล็อกอยู่หมดเลยโอ้ยิ่งเล่นยิ่งงงว่ะพอกันดีกว่าว่ะเกมนี้แม่ง อะไรของมันเนี่ยกูเล่นไม่เป็นเว้ย